Brighten Up Kids Podcast.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบบฝึกหัดเตรียมสอบเข้าป .1 เล่ม หก ของ Brighten Up Kids นะคะ เล่มนี้เขาเน้นเรื่องเออระยะทาง เงิน วัน เวลา นาฬิกา แล้วก็มีเรื่องแผนภูมิด้วยค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าเขามีวิธีสอนเลขพื้นฐานพวกนี้ให้เด็กเล็ก ๆ เข้าใจง่าย ๆ ได้ยังไง ตั้งแต่วัดระยะทางง่าย ๆ ไปจนถึงเอ่ออ่านข้อมูลจากแผนภูมิเลยนะคะ
ครับ ซึ่งหัวข้อพวกนี้นี่ผมว่าสำคัญมากนะ เป็นพื้นฐานเลยครับ ไม่ใช่แค่สำหรับเลขนะ แต่แบบว่ามันช่วยให้เด็กเข้าใจโลกรอบตัวเขา แล้วก็เอ่อพัฒนาการคิดวิเคราะห์ตั้งแต่เล็ก ๆ เลยครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องระยะทางก่อนเลยดีไหมคะ ในแบบฝึกหัดเนี่ยเขาเหมือนมีสอนนับหน่วยก่อนใช่ไหมคะ แบบนับระยะห่างระหว่างของสองอย่าง เช่นเอ่อก้อนหินไปดอกไม้ แล้วก็ค่อยไปหน่วยมาตรฐานอย่างเมตร กิโลเมตร ที่ใกล้ตัวเด็กหน่อย เช่น บ้านไปโรงเรียนอย่างนี้ค่ะ
อ๋อครับ ใช่เลย การเริ่มด้วยหน่วยที่มันจับต้องได้ง่าย ๆ แบบเนี้ยคือมันดีมากครับ มันช่วยให้เด็กเขารู้สึกถึงเอ่อปริมาณจริง ๆ ก่อนที่จะไปเจอหน่วยมาตรฐานที่มันอาจจะดูยากกว่านิดหน่อย พอเขาเริ่มคุ้นก็ค่อยๆ เชื่อมไปเมตร ไปกิโลเมตร ในชีวิตจริงอย่างที่ว่าแหละครับระยะทางไปโรงเรียนอย่างนี้ แล้วก็เอ่อต่อยอดไปโจทย์ง่าย ๆ ได้ด้วยนะ เช่น ระยะทางไปกลับ ซึ่งมันก็คือการบวกเลขไปในตัวเลย เด็กจะเห็นว่า อ๋อ บวกเลขมันมีประโยชน์นี้นี่เอง
อืม เข้าใจเลยค่ะ คือทำให้เลขมันดูจับต้องได้ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ เนาะ แล้วพอจากเรื่องวัดระยะทางมาเรื่องเงินบ้าง อันนี้ก็สำคัญกับชีวิตประจำวันมากๆเลย ในเล่มนี้เขาสอนเรื่องค่าเงินยังไงให้น่าสนใจคะ เห็นว่ามีเรื่องแลกเงินด้วย
เงิน เช่น แบงค์ยี่สิบเนี่ย แลกเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญบาท ได้กี่เหรียญ ได้กี่แบบ หรือให้จับคู่ของที่มีค่าเท่ากัน อะไรแบบนี้ครับ มันทำให้เด็กเห็นภาพความสัมพันธ์ของเงินมากกว่าแค่ตัวเลข แล้วก็เชื่อมไปใช้จริงได้เลย เช่นเอ่อเปรียบเทียบราคาของ หรือคิดเงินทอนง่ายๆ เวลาซื้อของมี ยี่สิบ ซื้อไป สิบห้า เหลือเท่าไหร่ อันนี้คือฝึกลบเลขที่จำเป็นแล้วก็ใช้ได้เลยครับ
ค่ะค่ะ เน้นปฏิบัติจริงนี่ดีเลยนะคะ จากเรื่องเงินก็มาถึงเรื่องเวลากับปฏิทินบ้าง อันนี้ก็ดูเป็นอะไรที่เอ่อจับต้องยากเหมือนกันนะคะ เขาเริ่มสอนยังไงคะเรื่องเวลา
เขาเริ่มจากสิ่งที่เด็กคุ้นเคยที่สุดก่อนเลยครับ คือช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน อย่างกลางวันกลางคืน เช้า สายเที่ยงบ่ายอะไรพวกเนี้ยครับ พอเด็กเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานแล้วเนี่ย ก็ค่อยแนะนำนาฬิกา ให้รู้จักว่าเข็มสั้น เข็มยาวทำหน้าที่อะไร บอกชั่วโมง บอกนาที แล้วก็หน่วยเวลาพื้นฐาน วินาที นาที ชั่วโมง วัน ค่อยๆ ไปทีละขั้นครับ
อ๋อ เริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวก่อน แล้วเรื่องปฏิทินล่ะคะ มีเทคนิคอะไรน่าสนใจไหมคะ
อันเนี้ยมีเทคนิคที่ผมว่าเหมาะกับเด็กไทยมากเลยครับ คือการสอนจำจำนวนวันในแต่ละเดือน โดยให้สังเกตคำลงท้ายชื่อเดือนเอา ถ้าลงท้ายด้วยคมก็ สามสิบเอ็ด วัน ถ้ายนก็ สามสิบ วัน ส่วนกุมภาพันธ์ที่ลงท้ายด้วยพันก็มี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน เป็นวิธีจำที่ง่ายดีนะครับ เชื่อมกับภาษาที่ใช้เลย เด็กจำได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องท่องเยอะ
โห วิธีจำเดือนแบบคมยนพันนี่ดีจังเลยค่ะ ฉลาดมากเลยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน น่าจะช่วยเด็กได้เยอะเลยนะคะ ขยับมาเรื่องสุดท้ายค่ะ คือการอ่านข้อมูล พวกแผนภูมิตาราง อันนี้ก็สำคัญมากในยุคนี้เลยนะคะ เขาเริ่มสอนเด็กเล็ก ๆ ยังไงคะ
ครับ เริ่มจากอะไรง่าย ๆ ที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดก่อนเลยครับ ก็คือแผนภูมิรูปภาพ เช่น ใช้รูปภาพแสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบของเล่นต่างๆ หรือว่าจำนวนไอศครีมที่ขายได้ในแต่ละวันอะไรแบบนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องสอนคือให้เด็กเข้าใจว่ารูปภาพหนึ่งรูปเนี่ยมันแทนจำนวนเท่าไหร่ อาจจะแทน หนึ่ง หน่วย สอง หน่วย ห้า หน่วย หรือ สิบ หน่วยก็ได้ มันเป็นการฝึกตีความสัญลักษณ์เบื้องต้นครับ
อืม แล้วจากแผนภูมิรูปภาพนี้มันพัฒนาไปสู่อะไรต่อได้คะ
จากตรงนั้นก็จะค่อยๆ พัฒนาไปสู่อ่านแผนภูมิแท่ง หรือว่าตารางง่ายๆ ครับ โดยอาจจะใช้ข้อมูลใกล้ตัวเด็กเหมือนเดิม เช่นจำนวนผลไม้ที่บ้านจำนวนสัตว์เลี้ยง หรือเครื่องเขียนที่เขามี เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าข้อมูลพวกนี้มันเกี่ยวกับเขานะ มันใกล้ตัว การทำแบบนี้คือเป็นการวางรากฐานทักษะการแปลผลข้อมูล หรือที่เรียกว่า data literacy นะครับ ซึ่งจำเป็นมากๆ ในอนาคต ทำให้เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบจากข้อมูลได้ครับ
ค่ะ สรุปได้ว่าแบบฝึกหัดเล่มนี้พยายามปูพื้นฐานคณิตศาสตร์ให้เด็กๆ โดยเชื่อมโยงกับสิ่งที่จับต้องได้จริง พบเจอในชีวิตประจำวันทำให้การเรียนรู้มันดูไม่น่าเบื่อ แล้วก็เห็นประโยชน์ชัดเจนเลยนะคะ ตั้งแต่การวัด การใช้เงิน เวลา ไปจนถึงการอ่านข้อมูลเบื้องต้นเลย
ครับผมถูกต้องเลยครับ แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ ว่าการที่เด็กๆ เขาได้ฝึกทักษะเหล่านี้ตั้งแต่เล็ก ๆ เนี่ย ทั้งเรื่องวัด เรื่องเงิน เรื่องเวลา เรื่องอ่านข้อมูลพื้นฐาน มันไม่ใช่แค่เรื่องเลขอย่างเดียวนะครับ แต่มันกำลังเหมือนกับเอ่อบ่มเพาะความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ การมองเห็นความเชื่อมโยงต่างๆ แล้วก็การแก้ปัญหาในชีวิตจริง ที่มันจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ